สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เล็กจะมาแชร์วิธีการนำปุ๋ยตัวนี้ไปใช้นะคะรดผักที่เราต้องการดูแลเป็นพิเศษเนาะให้สวยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอะไร อันนี้คือมะพร้าวนะคะ เราจะนำน้ำมะพร้าวนะคะ ไปทำปุ๋ย อันนี้คือน้ำล้างมันนะคะท่านผู้ชมวันนี้เล็กจะบวชมันแซงเนาะเราจะใช้ปุ๋ยแบบนี้นะคะ อ่า เมื่อกี้เพิ่งไปปอกมะพร้าวมา มันจะเป็นน้ำมะพร้าว กะทินะคะ คือมันแก่แล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวจะพามะพร้าวออกมาให้ดูนะคะโอ้มะพร้าวด้วยนะคะ นี่ ก็ได้น้ำมะพร้าวอย่างที่เห็นเนาะเดี๋ยวไปดูว่าเล็กจะเอาไปใส่อะไรอีกนะคะ แล้วเราจะไปรดผักกันสวยมากๆเลยค่ะ สูตรนี้ไปดูกันนะคะ อ่า ตรงนี้คือน้ำซาวข้าวนะคะ ดูจุลินทรีย์สวยมาก อันนี้คือเราเก็บไว้ทุกวันนะคะท่านผู้ชม แล้วก็นี่เป็นน้ำซาวข้าวใหม่นะคะ นี่ อันนี้สามารถเอาไปบำรุงผิวหน้าได้นะคะ ล้างหน้าน่าจะขาวเนียนมากๆเลย ส่วนตัวนี้ดูจุลินทรีย์ค่ะ สวยมาก โอเค ทีนี้เดี๋ยวเล็กจะเทอันนี้น้ำมะพร้าวนะคะ แล้วก็น้ำล้าง เปลือกมันเนาะ เดี๋ยวขอ ใส่ในนี้นะคะ นี่ไปดูกัน เดี๋ยวเล็กจะพาไปบำรุงผักให้สวย สูตรง่ายๆ น้ำซาวข้าวนี้มีวิตามินเยอะมากนะคะ เป็นอาหารของพืชได้ดีมาก แล้วก็ช่วยเร่งดอกด้วย แล้วก็บำรุงใบบำรุงลำต้นนะคะ ให้เขียวสวยแข็งแรง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ วันนี้เล็กจะมาบำรุงนะคะคะน้าเคลที่ปลูกไว้เนาะ เราจะปลูกไว้กินใบนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเล็กใส่ปุ๋ยบำรุงอะไรนะ อ่า เมื่อกี้น้ำมะพร้าวนะคะ น้ำซาวข้าว ขาดไม่ได้เลยคือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทำให้ใบเขียวสวยนะคะบำรุงรากฝอยนะคะ บำรุงระบบรากนะ เดี๋ยว เทลงประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม ประมาณนี้ใส่ลงไปเลย นอกเหนือจากนั้นนะคะ ถ้าใครมีน้ำหมักชีวภาพใส่ลงไปเลยนะคะ สำหรับเล็กจะใส่ หัวหารนี่ค่ะ หัวหารพืชเบิกบาน ใช้ดีมาก ใครไม่มีนะคะ ให้ใส่น้ำหมักชีวภาพของเรานะคะ อันนี้เป็น ฮอร์โมนพืชนะคะ เล็กต้องการบำรุงคะน้าเคลให้ สวย โอ้แน่นมากเลย คือเขาปิดไว้ ให้ปุ๋ยคงประสิทธิภาพนะคะ ฝาจุกแน่นมาก คะน้าเคลมี วิตามินสูงมากนะคะ ที่เล็กได้มานี่คือย่าอิงให้มานะ เออ คือถอนให้มาตั้งประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ เล็กเพิ่งจะเอามาลงเองมันไม่มีเวลานะคะ ท่านผู้ชม อ่า ก่อนใช้ปุ๋ยนะคะ เขย่าก่อน ใช้ดีมาก อีกกระปุกหนึ่ง <laughs> ฉลากแทบไม่เหลือแล้วนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันไปแล้ว มันจะเป็นแบบปุ๋ยหอมนะคะ ใส่ลงไปหนึ่งฝาประหยัดมาก ตัวนี้นะคะ คือผลการตอบรับดีมากบอกเลย แล้วมีกระปุกเล็กด้วยนะ ถ้าใครสนใจนะคะ เล็กไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรเลยนะ เล็กใช้แล้วนะคะ แล้วเอามาเอ่อให้ญาติลองใช้นะคะ พริกมะม่วงอะไรต่างๆนะคะ แตงกวาถั่วรสชาติอร่อยนะคะ แล้วก็ดกมากด้วย อันนี้เล็กจะชอบเอามาใส่ผักนะคะ ใส่แคคตัส <laughs> ดีมากเลย ดู ดูค่ะ ในนี้นะคะ คือมีน้ำมะพร้าวด้วย น้ำมะพร้าวแก่อย่าทิ้งนะคะ คือเอามาทำปุ๋ย น้ำมะพร้าวเนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะคะ คือใครที่กินใครอ่อนล้าอ่อนเพลียเนี่ยมันจะเพิ่มพลังรวมทั้งคนและพืชด้วยเนาะ อ่า ทีนี้เรามาบำรุงกัน อันนี้สลัดเล็กเพิ่งเอามาแซมใส่เมื่อกี้นี้นะคะ เพราะว่าคะน้าเคลมัน มันไม่เต็มกระถางเนาะ ก็เลยไปถอนมาจากแปลงใหญ่นะคะ นี่บำรุงไปเลย ปุ๋ยน่ะใส่อย่างละนิดละหน่อยนะคะ คือเราบำรุงบ่อยเอานะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ บำรุงบ่อย ดูแลใส่ใจนะคะ เดี๋ยวพืชมันจะสวยเอง อันนี้สลัดหอมเนี่ยเพิ่งเอามานะคะ เมื่อกี้นี้เอง นี่นะคะ กระถางแบบนี้แล้วก็มีพริกด้วยนะคะ มีเม็ดพริกอะไรต่างๆ เรามาลงด้วย นี่ค่ะ คะน้าเคล บำรุงนะคะ มีมะเขือนี่เพาะเมล็ดเองนะคะ เดี๋ยวก็สวยดูค่ะ จากที่จริงอ่ะมันใบเหลืองนะ เนี่ยค่ะ เราเอามาฟื้นฟูเขียวสวยขึ้นมาเลยค่ะ ฟื้นชีวิตขึ้นมาเลยเนาะ อ่า แล้วก็ลดลงไปเลยค่ะ อันนี้เล็กเด็ดออกนะคะ เด็ดที่มันแบบว่าใบใหญ่ๆออกอะ ฟื้นฟูใหม่ ผักชีใบเลื่อย ปลูกไม่มีวันตายเนาะ แล้วก็ทางนี้ อันนี้เพิ่งเอามาปลูกใหม่ค่ะ อันนี้เหมือนกัน อันนี้ปลูกนานแล้วนะคะ เทปุ๋ยลงไปเลย นี่ค่ะ สลัด มันจะคล้อยลงด้านล่างรดตรงนี้นะคะ นี่แหละสูตรที่เราบำรุงนะคะ ปุ๋ยหมักชีวภาพเนาะ เนี่ย เนี่ย แล้วก็เอามาใส่แบบนี้นะคะ คือผักเราอ่ะ ถ้าดูแลดีใส่ใจนะคะ คือถ้าเรารดแต่น้ำเล็กเน้นย้ำหลายครั้งนะคะ มันไม่สวยนะ เราต้องใส่ปุ๋ยด้วยนะคะ และวันนี้นะคะมาแชร์น้ำมะพร้าวนะคะ อย่าทิ้งเอามาผสมกับปุ๋ยอื่นๆนะคะ น้ำซาวข้าว แต่ละอย่างมาผสมกัน มันมีแร่ธาตุอาหารต่างกันนะคะ คือพืชก็ต้องการทั้งหมดเลย มาบำรุงให้สวยนะคะ นี่เป็นใบมะนาว นี่เป็นฝุ่นเฉยๆนะคะ นี่ใบสวยมาก <laughs> เนี่ยปลูกใส่เนี่ยค่ะ วงบ่อ มะนาวเล็กตอนกิ่งนะคะ หรือเอ่อควบแน่นนี่แหละเนาะเดี๋ยวค่อยมาถ่ายให้ดูนะคะสำหรับวันนี้มาดูแลผักที่เราต้องการดูแลเป็นพิเศษนะคะ คืออย่าทิ้งนะ ใช้ปุ๋ยหลายๆอย่างผสมกันลงไปนะคะ แล้วก็รดบำรุงอ่ะอย่างต่ำนะคะ สัปดาห์ละครั้งเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ